ไหม
ไม่เห็น
เห็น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 
ไม่เห็นจริงเหรอ
เห็นเห็นผมเห็น
พี่ว่าต้องตัดแว่นแล้วล่ะ
น้องเสื้อดำเนี่ยน้องเสื้อดำเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
แต่สายตาสั้นจริงๆ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอ้นี่ชี้แต่ผู้หญิงเลยเว้ย
สายตาดีตลอด
เห็นผู้หญิงไม่ได้ต้องชี้ตลอด
เราเล่นเราเล่น
ตลอดเลยรถยนต์สีเขียว
อ่ะ
อ่าฮะ
คันข้างหลังนี้
ใช่
ครับ
หมดเขตการส่งคูปองวันนี้แล้วนะ
อ้าววันนี้แล้วเหรอ
วันนี้วันสุดท้ายจะจับรางวัลที่ 13
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปซื้อก่อน
มีตังค์หรือเปล่าลงไปอ่ะ
เออไม่มีว่ะ
มีตังค์หรือเปล่า <laughs> นะ
ยืมหน่อยยืมหน่อย
ชอบได้ชอบได้นะคะ
เราเล่น
ถามสิ
อ่ะฮะ
ซื้อแล้วข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้านี่มีคนละกี่ใบนะครับคูปอง
2 ขอค่ะ
สอง เอา
ขอค่ะ
ไปขอซะอย่างนั้น
พี่ว่าไม่ทันแล้วนะนดเอ้ยนะคะ
ก็ไม่ก็บอกให้แฟนคลับเนี่ยเขียนชื่อโน้ตลงไปแทน
จ้า
มันส่งไปแล้วจะไปเขียนยังไง
ทำอย่างที่เก่งทำเมื่อกี้เหรอ
ถ้าใครยังไม่ได้ส่งนะ วายโยวาสโน เฮ้ย
ประกาศมาไม่อยู่ก็สละสิทธิ์เลยนะ ถือว่าไม่อยู่แล้วนะก็ไปเลือกได้สำหรับการช้อปปิ้ง
ครับ
499 วันนี้วันสุดท้ายแล้วยังมีโอกาสหย่อนกล่องอยู่จับรางวัลในวันที่13ซึ่ง13เนี้ย
ฮะ
ปู่จะมาด้วย
ปู่ รุดมา
จริงเหรอ
13
เอามาเหรอ เอาเหรออ๋อใช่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 
วันพุธ
ลืมคิวตัวเองอ่ะ
วันพุธใช่ไหม อืม
เห็นไหมตามอายุไข
วันพุธเจออีกหนึ่งทีนะฮะ
มันก็จะไปตามอายุไขนี่แหละ
เอาเลเจนเนอริสไปใช้เลย
ไม่สู้อ่ะ
ไม่เกี่ยวกับสมองเลย
สู้ตรงนั้นไม่ได้
มันทานสมองไม่ได้นะน้อง
กินเข้าไปกินเข้าไป
วันนี้นอกเหนือจากเราพูดคุย
เอาไปสั่งผมแล้วกัน
ทอล์กโชว์กันไปแล้วแจกของดีกว่าของกล่องนะ
ฮะ มาเลยมาเลย
จะให้ศิลปินนะคะจับรางวัลคนละ2รางวัลมอบช่วยกับแฟนคลับที่โชคดี
ครับ ครับ
น้องนุ่นก่อนเลยเจ้าชายจับก่อนเลยเจ้าชาย1ใบ2ใบส่งมา
เดี๋ยว
อะไร
บอกก่อนนะฮะเก่งนะครับ
ครับ
จับรางวัลนะฮะ
จับรางวัลไง
อย่าจับคน
อย่าลวนลาม
ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ถือ
บอกไว้ก่อน
กันไว้ก่อนเลย
คราวก่อนหนึ่งทีแล้วนะฮะ
ไม่มีอยู่แล้วโอเค
กันไว้ก่อนเลย
ไม่มีอยู่แล้วอย่างผมเนี่ย
เดี๋ยวงี้ดีกว่างี้ดีกว่า
ขอน้องรถต่อ
เฮ้ยทำไมเล่าไปคืนเขา น้องรถก่อนนะน้องรถก่อน
น้องรถก่อนน้องรถก่อนน้องรถก่อนให้สาวสวยของเราก่อน อยากทำงานอยากทำงานล้วงๆหน่อยล้วงๆหน่อย2ใบจากที่รักส่งมา
เฮ้ยแล้วนายจะมาถือทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเรียงตามแบบไหล
ให้เขาทำงานจ้างเขามาแพงนะเนี่ย
หยิบเถอะ
โอ้เซ็งเลยไม่จับได้ไหม
หยิบเถอะ ไม่ได้ไม่ได้
กี่ใบนะ
ถึงเป็นผู้ชายก็ต้องไม่มีทางเลือก2 ใบ 2ใบ
สองใบ เดี๋ยวอ่านให้ผมนิดนึง
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยยาวตลอดเอาวันนี้
ก็บอกแล้ว
อยู่กับป้าไปน้องเอ้ย มา ขึ้นมาทีละหนึ่งท่านในการรับรางวัลนะจ๊ะ
ครับ
ต้องโยกย่าเองคนแรกคุณนัทนิชาค่ะ รักพี่โน้ตชอบพี่โน้ตแต่ได้รางวัลจากพี่รุ้ตนะคะ
เอ๊ะ
เลือกไม่ได้
เชิญเลยครับโอ้โห
ขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวนะเขามีอาวุธด้วย
เมีย มีของด้วย
กีตาร์หน่อย
เอวขบองไง
เดี๋ยวให้น้องอยู่ตรงกลางรับของรางวัลนะจ๊ะป่ะ เดี๋ยวเซ็นรับด้านข้าง ให้เซ็นก่อน เซ็นเบอร์ไว้เซ็นเบอร์ให้น้องเขียนเบอร์ไว้ในนี้ นะเขียนเบอร์ไว้ใส่กระดาษเขียนเบอร์ใส่กระดาษไว้เยี่ยมไปรับของเขียนเบอร์และนามสกุลไว้ ก่อนหน้านี้ พี่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับวัยเราตอนนี้เหมาะกับเรามาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นาย
ออกเนาะ
คิดว่ามัน
เข้ากับวัยสุดๆ
คือน้องใส่น่ารักนะฮะ
ครับ
แต่นายใส่นะ น่ารังเกียจ
ว้า
เกลียดเลยเหรอแหม
เขาเป็นกึ่งครับ
แล้วผมมาบ้าง
คนแรกมาเลยจ้ะรับของรางวัล
แล้วดูผมสิอ่ะ
คนที่สองรับจากพี่รุ้ตนะคะเพราะพี่รุ้ตคนจับพี่รุ้ตตรงกลางเลยค่ะพี่รุ้ต ตรงกลางพี่รุ้ตตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางศิลปินสองคนประกบเลยค่ะ
ครับผม
แล้วแฟนคลับเป็นตรงไหนงงคนต่อไปคนต่อไป ว้าวไฮโซ มาจาก RJC ด้วยคุณจันทราหรือพี่เกจ้า ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ครับ
มา ถ่ายรูปก่อนแล้วลงไปเซ็นรับของด้านข้างนะจ๊ะ เซ็นรับของด้วยเซ็นรับของด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เอาเสร็จแล้วนะ
เชิญครับท่านครับเชิญ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมีอะไรพิเศษนิดนึง
ขยับไปตรงกลางขยับไปตรงกลางนิดไหมมา ตรงนั้นถ่ายรูปแล้วไม่สวยตรงกลาง